ในในสลัมอ่ะมันจะมีคำพูดหนึ่งว่า เรียนให้สูงสูงโตมาจะได้ชีวิตสบายอาจจะโดนสอนมาอย่างนี้ไอ้คำว่าโตมาให้ชีวิตสบายเนี่ยแหละแม่หนูบอกว่าอยากเรียนอะไรให้เรียนเลย
อืม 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 อืม
อยากเรียนอะไรแค่บอกจะหาเงินจะกู้เงินมาให้เรียนได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อือฮึ เหรอ อ๋อ ที่ครูสอนมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะ
อืม
บ้านเอแคลร์มันตรงแบบที่ครูสอนทุกอย่างเลยอะ เออ มันตรงเลย ตรง criteria เลย
อืม
หนึ่ง แม่ไว้ใจลูก ให้ลูกไปทำในสิ่งต่างๆ
อืม
เชื่อไหม เอแคลร์บ้านครูก็เหมือนกัน
อืม
แม่ครูจบป สี่
อืม
อย่างเงี้ย แล้วก็ทำ ทำอยู่ในกรมขนส่งทหารอากาศเป็นข้าราลูกจ้างประจำขัดสีรถ
เก็ต อืม
ก็คล้ายๆสาวโรงงาน แต่ว่าเป็นข้าราชการ
อืม อืม
สองคือให้ค่าเรื่องการศึกษา
อืม
เออ แล้วก็พร้อม support
อืม
บางทีเด็กที่มันขาดความนับถือตัวเอง บางทีพ่อแม่มันเก่งมาก
อืม
สอนบอก สอน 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 จนเด็กขาดความนับถือตัวเอง
อืมอืม
อันนี้สิ่งที่ครูเห็นนะคะ ถอดออกมาจาก เอแคร์ นะคะ คือ หนึ่ง แม่ให้ความรัก
ค่ะ
แล้วก็ให้ ให้ความสนิทสนมอ่ะ ให้ความรักความสนิทสนม
อืม
ให้ความเชื่อมั่น เพราะลูกมันรับผิดชอบตัวเองด้วย
อืม
แล้วเขาก็ไม่มีอะไรมาจ้ำจี้จ้ำไชพร้อม
อืม
support ทุกอย่าง สี่ เด็กคนนี้ทำกิจกรรมขี้แตกขี้แตน
อืม
แล้วพอเด็กพอมันได้ทำกิจกรรมด้วย แล้วมันรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ นี่แหละค่ะ self-esteem มัน มันเกิดตรงนี้
อืม
คือทุกครั้งที่หนูทำกิจกรรมได้ หนูจะเห็นความภูมิใจเล็กๆของตัวเองอะ
ใช่ค่ะ
เออ นี่แหละมันเก็บทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทีนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยได้ทำ
อืม
ส่วนใหญ่พ่อแม่บังคับให้ทำ
อืม
มันก็เลยไม่เห็นว่ามันทำอะไรได้
อืม
หรือพ่อแม่คิดให้ทุกอย่าง เขาก็ไม่เห็นความสำเร็จที่เกิดจากตัวเขาเลย
อืม อืม
self-esteem ไม่เกิด เปราะบางแล้ว
อืม
อ่า พอเปราะบางปุ๊บกลัวแล้ว ใครตัดสินปุ๊บ เออ ฉันถูกทำร้าย เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้